วิลองไลฟ์ จะมีคนเข้ามาดูหรือเปล่าอ่ะ จะมีคนเข้ามาดูไหมอ่ะ นี่เป็นการ ครั้งแรกเลยอ่ะ โอ้มีคนเข้ามาดูไหม ไม่มีคนเข้ามาดูเลย Facebook เพิ่งเข้ามาครั้งแรก จะมีคนเข้ามาดูไหม จะมีคนเข้ามาดูไหม ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ยมีคนเข้ามาดูแล้ว แม่ ดีใจด้วย ฮัลโหล เฮ้ย มาเล่นยังไงเนี่ย ไม่เหมือน Periscope เลยเล่นยากจัง อ๋อ พิมพ์ได้เหมือนกันใช่เปล่า เหมือน Periscope ใช่ไหม สวัสดีค่ะ อ้ายพิมพ์อีพิมพ์ อีพิมพ์ อีพิมพ์สวัสดี ไปไหนเหรอ เพิ่งมาสอบ เพิ่ง ตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปถ่ายละครต่อ คือเมื่อวานเนี้ยเกิด เกิดอ่าอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ นะคะ ก็เลยต้องมาเรียนชดเชย แล้วก็มาสอบชดเชยนะคะ จะบอกว่าคุ้มมากๆเลย กับการที่เนทมาชดเชยในวันนี้ you know เนทเป็นนักเรียนชดเชยของ sec เมื่อวานใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เนทมานั่งเนทมานั่ง เรียนแค่คนเดียวใน sec ของคนอื่นโดยที่แบบไม่รู้จักเลย สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ ก็ แล้วทีนี้ สอบแบบฝึกหัดนะคะ ท้ายคาบเต็มเก้าใช่ปะ โอ้ยดีใจอ่ะ น้ำตาจะไหลเลยอ่ะ ตอนเรียนอยู่ใน sec ตัวเองทำไมไม่ได้คะแนนอย่างนี้ก็ไม่รู้
ให้สอง
อืม คะแนนเต็มเก้านะคะ คะแนนเต็มเก้าเนได้แปดอ้าวปรบมือแม่ปรบมือ เริ่มมือค่ะ โอ้ my god มันเป็นความ มันเป็นความภาคภูมิใจมาก คือคิดดูอาจจะถามว่าไหน ใครได้เก้า ใครได้เก้าบ้าง มีใครได้เต็มไหม อ่า ยังไม่มียังไม่มี แล้วเขาบอกว่า แล้วอาจารย์ก็ถามว่า ไหน ใครได้แปดโอ้โหยกมือคนเดียวในห้องรู้สึกแบบ เฮ้ย วันนี้หน้าเต็มไม่พอยังคะแนนเกือบเต็มด้วยอ่ะ ดีใจเวอร์เวอร์เลยค่ะ นี่อุตส่าห์มาจากกองละครนะคะ ขอกองละครมามามาสอบแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายต่อ หน้าก็เลยต้องแน่น ก่อนที่จะไปอ่ำ หน้าก็เลยแน่นนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ นี่เป็นการไลฟ์ Facebook ครั้งแรกของเนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัย ไม่ค่อยชินอ่ะ ไม่เหมือน พี่แต๊กกี้สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้ว มีหลายคนดูอยู่ด้วยอ่ะ อ๋อ อันนี้เพื่อนฝูงเราเยอะนี่หว่าใน Facebook อ่ะ อ๋อ โอเค โอเค Periscope มันต้องเป็นแอปที่แบบว่า โหลด <laughs> มดจีหวัดดี <laughs> มดจีหวัดดีแก วิชาอะไรหรอ อืมวิชาวิชา ซี เอส ซี พีมรู้จักไหมอยู่ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแค่ขอบคุณแค่ มาปากสีส้มนะคะ ในเกรงใจอาจารย์ในการสอบเดี๋ยวอาจารย์จะตกใจ เพราะเห็นว่ามีขนตาอยู่แล้ว ก็ต้องอืม ก็ต้องเอาปากออกแล้วก็ อืมเป็นสีนี้แทนนะคะ โอเค หุยดีใจอ่ะ เฮ้ย ปกติอ่ะ จะได้ประมาณสักห้าก็ดีใจแล้วนะ อย่างเช่นปกติสอบก็จะแบบประมาณคะแนนเต็มเก้าเงี้ย ได้สักห้าหรือสี่จุดห้าก็โอเคถือว่าผ่านแล้วอ่ะ ดู ฮัลโหลมาใหม่ อะไร ไม่รู้หรอ โอ้ตายตายตาย ฮัลโหลมาใหม่มีใครเข้ามาบ้างอ่ะ เออไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ โอ้ทำไมอะวะ ไม่ได้อ่ะ